20 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเรียวตะศศิประภายิมนะครับ นี่ครับ 24 ปี นักชกจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ดีกรีนี่แชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยนในรุ่นแบนตัมเวทนะครับของ WMO หัวหน้าคณะผู้จัดการก็หนุ่มอาร์มแล้วครับ คุณรัตกำพลผ่องสุภาได้รับการสนับสนุนจากพี่กบนะครับ คุณถากูลผ่องสุภา ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศศิประภายิมนะครับ ชื่นชอบนักชกดังครับ รุ่นพี่ในค่ายก็คือแสนเดชศศิประภายิม 46 ครั้งชนะ 30 แพ้ 15 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับ
แสนเดชนี่ถือว่าเป็นคู่มวยของเรียวตะเลยนะครับ เพราะว่าไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นนานนับ10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ดูว่าจะเป็นเทรนเนอร์ประจำตัวของเรียวตะด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะครับ เอาละครับมาเจอกันวันนี้นะครับ มาดูนะครับ ว่าเพชรใหม่เองก็ฟอร์มกำลังสด แต่เรียวตะนี้อย่างที่บอกนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
อย่ากระพริบตาครับคู่นี้หนักแรงทั้งคู่นะครับเพชรใหม่มุมแดงนี่เตะต่อยแรงเลยครับส่วนเรียวตะเป็นมวยญี่ปุ่นที่เพลงเข่าไม่ธรรมดาครับ หมัดเขามีอยู่แล้วแข้งเขามีอยู่แล้วแล้วก็ตีไม่หยุดด้วยนะครับ137 ปอนด์ครับ ถือว่าอยู่ในการดูแลของโอ้โหหัวหน้าคณะที่รักมวยทั้งคู่ครับมุมแดงอยู่กับท่านผู้กองรันสารคามครับ น้ำเงินเรียวตะนี่อยู่กับน้องอาร์มอยู่กับพี่กบถากูลครับ ค่ายมวยเก่าแก่ของเมืองไทยครับศศิประภายิมคู่นี้มีโอกาสไม่ครบยกเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันน่ากลัวตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
โอ้โห ดูครับ มาเผลอๆรางวัลจากแอนตาซินนะครับ เตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่ 30,000 บาทด้วยกันครับ กรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะ มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ 500 บาทนะครับต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมโดยท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเปิดเกมแรกกันแบบนี้นะครับตั้งแต่ยกแรกนะครับทีนี้ที่ว่าใครดีใครอยู่แล้วนะครับออกกันเต็มตัวโดนตวัดแก้มแข้งนะครับโอ้โหเข้าที่หน้าใบนี่เริ่มจะโมโหแล้วนะครับ เรียวตาพยายามจะเบียดเหมือนกันโอ้ทั้งแข้งทั้งหมัดเพชรใหม่ก็คอยบวกหนักๆแรงๆนี่นะครับโอ้โหจังหวะต่อยลำตัวออกแข้งออกกันหนักๆแรงๆด้วยกันทั้งคู่ครับ
ช่วงชกแกยาวด้วยนะครับเรียวตะโอ้โหนี่ครับมาตัดลำตัวครับโอ้โหมวยญี่ปุ่นนี่ตัดชายโครงดีทุกคนและจบเลยครับ โอ้โหเหลืออีกแค่13 วิครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ โอ้ญี่ปุ่นยุคนี้นี่ต้องบอกว่าตัดชายโครงน่ากลัวทุกคนครับ
เรียกว่าตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยนะครับโอ้โหโดยเฉพาะเป็นเหมือนกับพื้นฐานเลยนะครับหมัดตัดลำตัวของนักชกญี่ปุ่น
นี่ครับเดี๋ยวดูครับ จังหวะช็อตเด็ดช็อตสวยนะครับจากทีมงาน True4U ช่อง 24 โอ้โหดูครับแม่แกชนะน็อกแบบสวยๆนี่แม่ยังถือว่าเป็นเสือยิ้มยากอีกคนหนึ่งเลยครับ ดู มาไล่นี่ครับโอ้โหซ้ายนี่ครับฮุกซ้ายไม่ทันระวังเลยครับเพชรใหม่ โอ้โหมาเสียดายจริงๆครับจบเร็วไปหน่อยนึงครับเพราะว่าโอ้โหถ้าเกมยาวนี่ สนุกแน่ๆเลยครับโอ้โห นี่แหละครับ ว่า
ลอง 7-2 มาขึ้นมา 4-1
จบ เลย